สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่อง Khundetch Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนแล้วนะตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยนะครับ เดินทางออกจากกรุงเทพไม่ได้เลยนะครับ ปกติจะทำคลิปเกี่ยวกับพวกท่องเที่ยวนะครับ พวก ไปเที่ยวตามอุทยานแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทะเลภูเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไปไหนไม่ได้เนาะก็เลยนั่งอยู่บ้านนั่งกินกินข้าวโพดโชว์เลย <laughs> อร่อยดีครับเนี่ยข้าวโพดฝักสิบห้าบาทครับซื้อจากพี่หน้าหมู่บ้านเขามาขายนะครับเช้าๆนะครับสองฝักสามสิบนะ ก็ ก็อุดหนุนเขาครับเขาแขนขาดข้างหนึ่งนะครับมากับมากับภรรยาสองคนนะครับขับมอเตอร์ไซค์พ่วงแล้วก็ย่างเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่นี่ผมมากินตอนกลางคืนนะตอนเย็นๆแล้วนะครับมันก็เลยไม่ร้อนนะฮะ อร่อยดี สิบห้าบาทเลยครับ โอ้ ฝักใหญ่มาก ปกติผมก็อยากทำคลิปกินโชว์หรอกครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังลดน้ำหนัก แต่ว่าก็กินโชว์เป็นผลไม้กันเนาะมันก็ดีกว่าไปกินโชว์พวกอาหารที่มันทำให้เราอ้วน นะครับพวก คอเลสเตอรอลสูงไขมันอะไรน้ำตาลเยอะแยะเราก็ พยายามเลี่ยงนะครับก็อันนี้เป็นการกินโชว์นะครับข้าวโพด มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยครับสารอาหารนะครับเพิ่ม เขาเพิ่มพลังงานด้วยนะนะครับเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นข้าวไงข้าวโพด อร่อย ช่วงนี้ก็อาจเห็นผม ทำคลิปกินโชว์บ่อย กว่าแต่ก่อนเยอะนะครับท่องเที่ยวก็อาจจะลดไปนิดนึงเพราะว่า มันเดินทางไปไหนไม่ได้ฮะ จริงๆที่คอนเซ็ปต์นะคอนเซ็ปต์ผมไม่อยากกินโชว์หรอก แต่มันต้องทำคลิปนะไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี ชอบเที่ยวธรรมชาติ นะครับ กางโต๊ะกางเต็นท์อะไรประมาณนั้นดีกว่า เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ใช้ เวลาเยอะก็เกรงใจเพื่อนๆนะ คลิปไม่มีอะไรโดดเด่นกินโชว์เฉยๆก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ อืม เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปกิน ข้าวโพด จับเวลาดีไหม เอาเป็นแบบ สิบฝักห้าฝักใช้เวลาหนึ่งนาที โอเคป่ะนะครับเออเนี่ยไอเดียเจ๋งนะ <laughs> ดีกว่ากินกินเฉยๆมันก็มีอะไรเนาะลองเอาตั้งเวลาเลยจับเวลาเฮ้ยนาทีนึงผมกินได้กี่ฝักแล้วก็เพื่อนๆมาทำแข่งกันดีกว่าไหม อืม อืม ดูแล้ว นาทีนึงห้าฝัก <laughs> ไม่ได้ แค่ฝักก็ห้าทีแล้ว <laughs> โอ้ติดคอ อืม ไม่ได้แน่นอนนาทีนึงห้าฝัก <laughs> ดู ฝักเดียวจะห้าทีสิบทีแล้ว อืม ร่วงหมดแล้ว พักกว่า โอเคครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะครับเดี๋ยวหมดแล้วก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับในการกด นะครับติดตามกดกระดิ่ง ครับกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันได้นะครับ